ให้เหี่ยวงัว
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าข้าวสวยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยแหละ อันนี้ปลาดูน
สบายดีป่าล
ว้ายุ
ง
ข้าวเขาจะกลับเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้อนะ ปิ้งซีนแจ่มพริกดิบว่าซั่น กำลังซูนกันเล็กน้อยอยู่
ไม่เคยทำ
กำลังสิออก ออกกำลังสิออก
ข้าวกำลังสิออกตอนนี้ก็ จบเกมเลี้ยงงัวให้งัวกินข้าวเนี่ย
มา
ไปกินเลย
มานั่งพี่ให้พี่ดูวาง
อ้ายบ่กินบ่มา
เอากินกินเอากินกิน
สบายดีเนาะ
ไปต่อเอา
ว่าไม่ปอนลูก
<laughs> มีแขวหยำอยู่สินะ
ไม่ปอนบ่
แซ่บ
ไม่อยากได้
อ้าจะบาริปะรุ่นแก้วนังแก้วบ่มีแล้ว
กินข้าวนะลูก
แซ่บ
แซ่บบ่
ตาย
เงาเมื่อนั้นอาเทนให้ผงมาหลายเติบได้หนังนะ
เอาเข้าตู้เย็นไว้บ่ทันตากนะมัน
เย็นหาประทานอะไรฮะ
มันบ่ทันแดด
อืม
อืมกุ้งแซ่บอ้าว
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด้
ขอบคุณคุณยายเนาะซื้อกุ้งให้ซื้อกุ้งให้เมื่อวานนี่
น้ำจิ้มเลยแม่
ไม่ใหญ่สอง
น้ำจิ้ม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ว้าว
กินกินแซ่บกินเอาอย่างอีกแหละ
น้ำจิ้มมา
น้ำจิ้มมันนะในกระต่าง
โอ้ได้กินกุ้งในรอบในรอบหนึ่งปีป่ะวะ
เนาะ
ต้องใช้ในรอบหนึ่งปีมั้งนี่
เอาลูกเอา
สบายดีพี่น้อง
แต่ว่ากินอัน
เออตามที่ตามมาลูกไป
ยัง ยังว่า
ใส่ว่าน้ำให้อาเทนน่ะใส่น้ำข่อยนะในขวดนะ
กระตาละลูก
นั่ง
ยังก่อนคนแล้ว โอ้ยผ่านก่อน
โอ้ย จักอาบน้ำมาบอกผ่านกล่องใช่ไหม
พวกกระต่ายใหญ่แท้
ว้าย
อย่าผ่านกล้องอย่าผ่านกล้องโอ้โหเกลือโอ้โห
ไอ้เยอะ อะไรนี่
นี่ได้แล้ว อืมบ่ไหวแล้ว
ดาวเอ้ยไปแม่ดาว
ไปลูกหลานบ่งัวลูกหลาน
มามา
เนี่ยนะหอมมาแล้ว
เอองัวลูก
หัว
อืม
ง่ายเอ้ย
หากี่ซี่
มากับชีดิน
บ่หากี่ซี่ ไม่เห็นว่า นี่เราอะ
อืมเกี่ยวแม่งกูเพียแต่ว่าจะไปเรียกยุ
ไปเลย เอาไปเอาแล้ว
อืม ในรอบหนึ่งปีคือว่าได้ได้กินกุ้งเลย
อืม
แม่มากครับ
แม่
อืม
เกิดไม่เมาคนเดียวสิว่าเมื่อคืนนี่พวกที่กุ้งสามโต๊ะ
มามา ขอมา มาอ่ะ
ลงใส่ว่า
ไปกินตอนแรกก็สั่งง่วงอย่างปากมันห่อน น่านป่ง
อาเห็นระบบนอนนาวาทางเราเนาะ
หืม
อาเห็นระบบนาวาทางเราวะ
มันก็บ่เห็นแล้วเนาะ เรายังหักหมาเถื่อเนาะ
หน้าแง่งนะ
โดยโดย
อืม
เขาออกงามตัวงัวงัวหรือหมูแบกยังกัดน้ำมันอันนั้นเขาออกงามโอ้
งัวเขาอีก
จะเบะจะกัดจะทันออกจากกว่านั้น
ดาวบางมองพญาตะกุมมือ หาตัว อ้าวขอทาง
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเมื่ออัพดีเพิ่นเป็นหายหายเลยเนาะ มาด่าเขาก่อนเลย
อืม
เขาสกวัวคนนี้
อืมรำ
แล้วด่าเขาก่อนเนาะ ก็มาด่ามึง
หน้าได้ไง
ด่าด่าด่าสิ เขาเรียกเพิ่นที่หาย
อืม
แล้วไปด่ามึงแล้ว
เหมาะเป็นอันนี้
ห่อสมสิ้นหันหันกินดิบอยู่บ่
นะ
อืม
บ่หันบ่
อืม
บุญลังกินข้าว
พอปีกพอสำลา
ที่บ้านบ้านกิน
ที่ป้าเห็ดถึง ไป
หาต่อก่อน นี่ให้เสื้อกระสอบบินเป็นคนเร็วเลย
งั้นได้เบิ่งเสือกสัน
กินทาลูกอะไรท่าเดี๋ยวน้อยกินข้าวลูก
ที่เรือเออ
มันจะเป็นข้าวใจ
ไอ้สัตว์ หนีตายซะ ฮะ นะผมเอาใหม่
ตอนนั้นไปหาใหม่ก็ได้ใช่ไหม
อืม พอจะสุกมันละ
ก่อน ว้าว
มันสุก
อื หาหัวใจจิ้ว หาสีแล้วก็ไปมา
มันเชื่ออะไรนะมัน
ลายมันหันจากแม่ง
อืม นอนอย่าง
แม่ตาหัวใจ
นายดองดากับมาหา
นี่แม่
อ่าฮะ
หน่อยนะ
อืม อืม
แซ่บบ่
แล้ว
มาลุงเอ้ยเสือน้องแสบพี่นี่เลือกกุ้งนี่ก็แม่น้องเท็นมาไทยนี่ ปลาดูน เว้าหน่อยไหม ปลาลุงเอ้ยอย่าลืมเสือน้องแสบกินนี่เด้อบอกได้ไหมล่ะ
มาดูเลยสิอย่าลืมเจอน้องแสบกินอีกเด้อ
กุ้งน่ะแซ่บแห้ง
กุ้งน่ะแสบแห้ง
อ่า
โอ้ยกินตามโต
ในรอบ หนึ่งปีนะมั้งนี่
โอ้
ที่ได้ผูกแขนอ้าว
อืมโอเคละ
เป็นลืม
ในรอบหนึ่งปีได้กินกุ้งเธอหนึ่ง เฮ้อ อืมมาสมัครค้ามคือมันโยกจะเป็นยัง มะ อันห้องห้องนั่งเยอะอัน นั่งเวิร์กนะบ่
อืม
เออรบอาดก
อืม
เพราะเขาบนที่หมานะคนเนี่ย
มือน่ะ
ดกคุ
ข้าวกลมโพนอยู่นะ
กูกกกูอมกันเนาะ
อืม
ได้เนี่ยนะเออประคำดำมามูลของของพญานี่
เขา
อืม
ประคำดำที่เขาหนังอ่ะมันเอาห่มเกี่ยวเขานะ
อืมอืม
นี่ เนี่ยมาปลูก
ไม่บาคำดำค่ะ
บอกเลย มันน่าจะมีเหมือนกัน มะขามหวานนั่นไหมเนาะพี่นาง พี่นี่อยู่ใช้กระดกมะขามน่ะ อยู่ไทยกันเวลาเขาไปหาเห็ดเขาก็เอามา คือละทุงอืมมันอยู่ไกล
คำนะ
มีแต่ที่เอาเมื่ออยู่สักน้อยหนึ่งพอได้กิน
อืม
อุ้ยไปกินน้ำห้าดอกมีแต่เฮาผู้เดียวเนาะ
ต้มเนาะ
อืม
อืม แซ่บ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
จะแม่มาหาม
เลย
อื
อืม
ม
ไปอยู่น้ำมันอะหล่าไป เขาเฮียนอยู่เลย
อืม
อาทิตย์เวลาเอาเสาร์อาทิตย์เลยก็ให้แม่ไปหา นอนอยังเขาพอ
นั่นหมูเตินบ่
จันทร์จันทร์ประหัสก็นอนเพิ่นวันศุกร์ตอนแรกให้พ่อไปหา พ่อ เขาบอกใส่เลี้ยงงัวดอกมันจวดแจบเอ้ย
กอกน้ำ
กองน้ำให้มันเส้นแน่ เนี่ย
เอาไปได้บ่
ไปบ่
ไปแล้ว
ไปอยู่จันทร์ถึงพุธพฤหัส
อย่าเคยมดเด้อ
อืม
อยากไปก็หายไป
อืม
อยากมากก็หายมาเดี๋ยวมันยังหน่อย
อืม
อุ้มถึงเครื่อง
มาส่งข้าวหนึ่งผลให้อยากเมื่อหาใหญ่
อืม
โอ้ย จะหมอ
จะแม่นบักมอด
อืม
น้อยๆดำๆมันก็บักดำบ่สิเพิ่นน่ะตะกี้นะ
อืม นั่นแหละ
บักมอดผัดจอยบักดำบักต้นน้อยๆดำๆ
อืม หย่าสงสารแล้วสงสารหลาน
เห็นแถว
บ่เห็นบักดำเด่นนะ
มันก็ไปอยู่เวียงจันทน์พุ่น เป็นเด็กไทยเวียง
อืม
ไปเวียง
ร้านไปกินหยังกับโอ้ย น้ำไรแค่ยังเนี่ย เหมือนร้านยังบ่ได้กิน
เขามันเขามันยาบ่ตายเพื่อนมันบ่ได้มาแล้ว
อืม
แข็ง
ใช่เถอะบ่มี
ยินเทิบนอนหน้าบ่
อืม
บ่มีไผอาเลยบ่มีไผ
มันแบบ
ไม่ได้นอน
อืม
บ่มี เขาดำนาแล้วเขาเขาบ้าน
และยามเฮ็ดออกเฮ็ดก่อออกละลายยามมันเขาก็ออกนอน
อืม
นอนเงี่ยงเด้
อืม
คืนสองคืนเขาเขานอนบ้าน
บ่เฮ็ดนายบ่บางแงงปีนะ อยู่แต่หน้าบ้านบ่
อืมเฮ็ดแต่หน้าที่เขาก็ซื้อละ
อืม
โซ่ของจ้ะ
น้องโซ่บ่
โซ่ บ่ได้ไปทางไหนล่ะของที่โซ่
ตามเป็นโรคอิหยังนะ
มันเป็นโรคอิหยังมันเป็นโรคนอนลุกบ่ได้เฮ็ดหยังหยังว่า
หอบหืด
คำมากินข้าวตื่นมานอน
อยากเมื่อยแล้วก็
มึงโทรศัพท์
เมื่อย เอาผ้าเย็นห่มเอาว่ะ
อืม บ่จะเป็นเนาะ
อืม
มันจะก็มีเนาะ มองแล้วลูก
อิ่มได้แม่
อืม
พาคนมาแล้วเป็น
บ่ได้ออกบ่ได้ออกของแห้งไปแล้วเนาะ กินแล้วก็นอน
แล้วเอาเหือแห้งมันจะเป็นอะไรเป็นเปี้ยเหรอ
กินกันนอนนอนกิน
หาอยู่หากินคือเฮาไข่แล้วมันบ่ได้หาอยู่หากินหยังได
เอาลองบ่
แซ่บแซ่บแห้งกุ้ง
กินอะไร
หากินมาได้อืม
เด็คือตอนนั้นเรากินหลายกิน
ยอม
พอกันใหม่คลิปหน้าแม่งสบายดี
กินหัก
ยอมยอม